สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่งแตงไทยฝนชุกหนักเนาะ อันนี้คือต้น กวักมรกต หรือหยังเนี่ยพี่น้องยายแก้วก็บ่จัก แม่นบ่หรืออัน กวนอิม ต้นกวนอิมด่างบ่หรือจั่งใด ยายแก้วเอามาปลูกเนาะ อันนี้ก็กวนอิมนี่ เป็นสีเขียวอันนี้ ยายแก้วกำลังขยายเนาะ ขยาย อันนี้ต้นขอดซับ บ่ขอดเลยพี่น้องซี่เกเรเลยบ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินซี่เกเรเลย บ่ขอดเนี่ย มันเอิ้นต้นขอดซับเนาะ น่ะนี่ยายแก้วกำลังขยาย ขยายไว้สองกระถางเอาไว้บูชาเนาะ ไว้บูชมบูชาเนาะ ไว้ใส่แจกันน่ะ น่ะ พี่น้อง อันนี้ต้นเอื้อง เอื้องนา ดอกมันจะเป็นสี พี่น้อง ต้นเอื้องนา เอื้องอันนี้บ่แม่นเอื้องลำแดงเด้ เป็นเอื้องลำขาวลำเขียวเนาะ มันสิมีหลายพันธุ์เนาะ เอื้องแดง เอื้องนา เอื้องป่า น่ะ จักต้นอิหยังอันนี้ ยายแก้วบ่ฮู้จัก แต่ว่า น่ะ ใบมันคล้ายๆต้นหมากเหย้าเนาะ ดอกมันสวยๆนะ มันสิมีหมาก หมากมันคูลงมันก็เกิดเนาะ ยายแก้วก็เอาไปเหน็บไว้ผู้ใดต้นนึง เหน็บไว้เนาะ อันเจ้ากะปิก็ไปนำเนี่ย เจ้ากะปิปากหนวด ดื้อพี่น้อง เป็นพันธุ์ขี้ดื้อขี้มึนนี่ โอ้ยอ่อนซ้อนอันนี้ล่ะ นี่ อ่อนซ้อนดอกไม้นี่ล่ะ ดอกไม้ดอกไหลไปเบิ่งแตงไทยเฮา ฝนชุกหนัก มันเปื่อยเนาะ แตงไทยเปื่อย ลูกมันเปื่อยบ่แม่นเหงามันเปื่อยเด้พี่น้อง ลูกมันเปื่อย เพิ่นว่าฝนมันเล็งไหลมันน่ะ หมากมันอยากเปื่อยเนาะ เพราะว่าหมากมันนั่นตั้งดินเนาะ มันตั้งดิน ดินฟ่งขึ้นจับหน่วยมัน มันก็ นั่น มันก็เลย เปื่อยเนาะ มันก็เลยบ่ได้หมากเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ตัวใดมันอยู่เทิงตอเทิงนี่เห็นบ่นี่ มันยังเป็นเหลืองๆแล้วมันก็เปื่อยมันก็โลนเนาะ ที่จริงหมากมันหลายอยู่แต่ว่ามันบ่มันเปื่อยเนาะ เพราะว่าฝนมันเล็งนี่ มันบ่หมากมันน่ะ ตัวนี้คือมันค้างอยู่ต่อได้พี่น้องมันเลยบ่เปื่อย แต่สิพาเบิ่ง มีจักหน่วย ซุมมันสิได้กินบ่ปีนี้ เพราะว่าฝนมันตกเล็งเนาะนี่เด้หน่วยหนึ่ง นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ หน่วยหนึ่ง ฝนมันเล็งโพดเนาะ ส่วนมากมันสิเปื่อยหลายเป็นหมากเปื่อยหลายเนาะ อาจสิบ่ได้กินหลายปีนี้ มันตายแล้วยายแก้วก็มาสามใหม่เนาะ เป็นหยังจังสามใหม่ ย่านบ่มีแตงไทยกินนี่เด้พี่น้องนี่เด้นี่ ลูกป้อมพันป้อมนี่ เห็นบ่โอ้โหนี่หน่วยบักใหญ่เลยเด้อ เนี่ย เนี่ยพี่น้องเนี่ยฮะ พุดา หน่วยบักใหญ่เลยถ้ามันสุกเนาะ เดี๋ยวยายแก้วสิ มันสุกยายแก้วสิมาเก็บเนาะ อู้ลูกหนึ่ง หุ่นแขนอยู่ใน มีหนึ่งสองสาม สี่ มีอยู่สี่หน่วยพี่น้อง สิได้กินอยู่เว้ย ส่วนมากเขาสิเป็นหมากเปื่อยละถ้าบ่เปื่อยนี่โอ้หลายดก ดกเบิ่งบัก พริกขาวพริกขาว นะพี่น้องพริกขาวเกิดเองเนี่ยนี่พี่น้อง เกิดเอง เป็นไง แต่ก้อนดินไม่ดี บัดนี้ยายแก้วมาทำปุ๋ยหมัก ใส่เองเฮ็ดปุ๋ยหมัก จากมูลวัวกับฟางข้าวใส่เนาะ มึงดูปุ่นน่ะหมากกากซากอยู่บ้านนี่บักพริกบ่ได้ปลูกเกิดเอง นี่แต่เกิดเองได้นี่พี่น้อง ซุ่มปลูกอยู่ในพูนซุ่มปลูกเนาะ แต่ไม่ต้องรักซุ่มนี่ก็บ่ได้ปลูกมันเกิดเอง ผักกะเพรากะเพรามัน บ่ได้ปลูกเกิดเอาเอง เพราะว่ามันมีต้นเก่ามันเนาะมันเลยเกิด มันมีต้นเก่ามัน หมากน้อยมันก็หลายอยู่แต่ว่ามันสิจับบ่ อู้หมากน้อยมันพูนนู่นๆๆบ่พี่น้อง แต่มันสิจับให้บ่เพราะว่ามัน เป็นหมากเปื่อย นี่หน่วยหนึ่งนี่ป่าหญ้า แตงไทย ฝนตกคักพี่น้อง มันก็เลยอยากเปื่อยเนาะ สิพอได้กินอยู่ดอกติ หมากลูกอยู่แถวนี่ก็อาจเปื่อยแล้วนี่เบิ่งทรง โอ้ย ใบมัน หมากมันสิจับให้บ่ เต็มหนึ่ง ย่านแต่มันบ่จับมันล่ะพี่น้อง มันอยากเปื่อย มันหน้าฝน มันเป็นที่ลุ่มเนาะ ก็บ่แม่นอย่างลุ่มที่โนน แต่ว่าฝนมันเร่งหลาย มันก็หึมเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกนี่เป็นหยังมันจั่งบ่หึม ยายแก้วยกกระบะขึ้น ปลูกผัก บัดนี้พอผักเบิด ยายแก้วก็เลยถอนหญ้าออก เห็นบักพริกมันเกิดเองก็เลยจงไว้เนาะ มันจงไว้ว่ามันสิเป็นพันธุ์หยัง มันก็เป็นบักพริกขาว พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ กำลังหมากเต็มหนึ่ง โอ้ พี่น้อง สะออน กำลังหมาก กำลังเขียวงาม อันนี้กะเพรา กะเพราป่นใบแมงลัก อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือเอิก เขาเอิ้นมะเขือเอิก เขือคายนะพี่น้อง บ้านยายแก้วเอิ้นมะเขือคายเนาะ บ้านพี่น้องเอิ้นมะเขือหยัง อันนี้บางคนก็เอิ้นมะเขือเอิก มะเขือเอิก เฮ็ดใส่ส้มตำเนาะ เบิ่งผักกะเพรา มีอยู่ซุหม่องพี่น้อง ว่าแต่อันคุไปใส่เกิดนำท่อได้นี่ อยู่นำท่อยายแก้วเนาะ เกิดไปซุหม่องซุแจ ดินดี ดินดี มึง บักพริกเกิดเอง อันนี้ก็ได้ บ่ทันได้หมาก กำลังไงนี่ เกิดเอง อันนี้เพิ่นอยู่ใต้กระบะ ซุมนั้นก็เกิดเองคือกันนะ บักหุ่งก็เป็นบักหุ่งอันผู้เบิดส่วนมาก จะเอาออกก็เสียดาย เอาไว้ให้มันอัน รอให้หมู่งามนำเนาะ อันนี้เป็นถั่วปีพี่น้อง ถั่วปีขึ้นมะขามป้อมยายแก้ว ยายแก้วบ่ได้ปลูก ยายแก้วเอากินแล้ว ยายแก้วเอาหมากมาโยนไว้นี่ มันก็เลยเกิดมะขามป้อมใหญ่อันนี้ ขามป้อมลูกใหญ่ เพีย ทางพี้ก็มีบักเขือเอิก ต้นน่ะ โอ้ย ย่านแต่มันหึมน้ำแล้วนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้ำยู้ฮากบักหุ่งแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเอาบาดนี้ มาเป็นตาเสียดายบักหุ่งแท้เนาะ เนี่ย นี่ก็บักเขือเอิก เห็นบ่พี่น้อง ดกบ่ ไว้ใส่ตำบักหุ่ง แต่ก่อนมันก็มีแต่บักเขือเอิกกันมีหนามเนาะ ยายแก้วก็เลยโละออก เอาบักเขือเอิกบ่มีหนาม มันสะดวกในการเก็บกินเนาะ สะดวกในการเก็บกิน อันนี้บักนาวเกิดเอง อันนี้ก็ได้ จักสิเป็นบักนาวหยัง เกิดเอง โอ้ย ย่านแต่บักหุ่งต้นนี้ละตายพี่น้องเอ้ย น้ำยู้ฮากมัน อันนี้ก็ดกดก บักหุ่งต้นเก่านี่พุ้นน่ะพี่น้อง ความดกของเพิ่น พุ้น ผักกระถิน ผักกระถินคืนถิ่น กะดกคือกัน ไว้ถ้ากินเนาะ อันนี้ก็เป็นว่านยานรังสี แก้ริดสีดวงเนาะ ผู้ใดเป็นริดสีดวง ปวดดาก ปวดก้นนะพี่น้อง ปวดก้นเลือดไหลเนาะ ใช้ว่านนี้ต้ม เอาหัวมันต้มก็ได้ แต่ว่ายามนี้หัวมันบ่มีเนาะ เราก็ใส่ใบมันต้มเนาะ ต้มกินเลือดก็หยุดไหลเนาะ เฮาก็คะลำกินได้เด้พี่น้องนี่ คะลำกุ้งซิวหอย ของหมักของดอง นี่ เนี่ยมันผิด เนี่ยมันผิดริดสีดวง ต้มกินกะหม้อเดียวกะหายแล้ว เลือดไหลนะ เลือดไหลก็หาย ดากก็เซาปวดเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดคะลำบ่ได้กินผิด มันก็เป็นอีกเนาะ เป็นหยัง คันผู้ใดเป็นใหม่อาจสิเซาเลยเนาะ คันผู้ใดเป็นหลายปี เป็น 10 กว่าปี 20 กว่าปี อาจสิพอทุเลาเนาะ แต่ยายแก้วน่ะเป็นโดนแล้ว ยายแก้วก็บ่เจ็บ ถ้ายายแก้วกินบ่คะลำมันเจ็บ มันก็ปวด แล้วยายแก้วก็เอาใบมันไปต้มกินยามฝน ยามแล้งก็ไป มันก็เซาเนาะ แต่ว่าผู้เป็นใหม่หายไปเลย บ่เป็นอีกเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย